ก็ไทยโพสต์ไปเขียน เลยเถิด ก็ผมไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปกราบล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วลูกน้องผมก็สั่งอาหารไม่ให้ทาน ไม่ใช่ลูกน้องตำรวจนะโจ้น้องรักเป็นชาวบ้าน เขาให้เด็กสองคนมาช่วยเสิร์ฟ เพราะเขารู้ผมไม่ชอบใช้ตำรวจก็เท่านั้นเอง ไวน์ก็ไม่ได้ทานใครก็ไปกินไวน์กันตอนเที่ยง ไร้สาระ เขาส่งสาวๆมาเสิร์ฟอาหารให้ผมมันเป็นอะไร ประหลาด แล้วไปหาว่าตำรวจจัดมาให้ไม่มีหรอกผมไม่เคยใช้ งบทางราชการไม่ใช้เงิน ของหลวงของตำรวจผมก็ไม่เคยใช้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมไม่นิยมใช้พวกนายตำรวจเพราะเขามีศักดิ์ศรี ก็เด็กเสิร์ฟ ลูกน้องก็ส่งมาให้ก็เท่านั้นน่ะ แล้วจะบอกผู้สื่อข่าวให้ ตำรวจทหารก็เจอกันเนี่ยเขามักจะสวมกอด จับมือทุบไหล่ตบหลัง เท่านั้นเองอ่ะไม่ใช่พลเรือน ผมอยู่กองปราบมาตั้ง11 ปี ผมไม่ได้เป็นพลเรือนแล้วมาเล่นการเมืองเนี่ยก็เจอกันก็ตบไหล่ตบหลังกอดกันก็เท่านั้นเอง โอเคนะ ก็มีไทยโพสต์ตรงเดียวอ่ะแหมลงเป็นตุเป็นตะ ป้าแป้นจะตีตาย
ต่อไปหนูจะจำไว้ค่ะเจอตำรวจจะได้ก่อน
ไม่ ป้าแป้นเอาคลิปมาให้ดูตกใจ แล้วว่าผมไม่รู้